สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ News One Today ค่ะ ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ พบกับคุณรณชาติและดิฉันนันทพัฒน์ค่ะ
เนื่องในวันแม่แห่งชาตินะครับวันนี้พสกนิกรชาวไทยทุกคนก็มีการจัดกิจกรรมขึ้นในหลายๆจังหวัดเรามาติดตามบรรยากาศที่เกิดขึ้นกันนะครับไปดูที่จังหวัดชลบุรีที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีคุณคมสันเอกชัยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนำข้าราชการทหารตำรวจประชาชนและพสกนิกรทุกหมู่เหล่ากว่า ห้าร้อย คนแสดงความจงรักภักดีถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาวันแม่แห่งชาติพร้อมทั้งกล่าวถวายพระพรชัยมงคล ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดบันดาลให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระเจริญยิ่งยืนนานและเป็นร่มโพธิ์ทองของพสกนิกรชาวไทยสืบไป ส่วนที่ศาลาอเนกประสงค์เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการวันแม่แห่งชาติพร้อมนำข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายแด่พระสงฆ์จากวัดต่างๆและวางพานพุ่มเงินพุ่มทองมอบเกียรติบัตรให้กับแม่ดีเด่นประจำปีนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ส่วนที่หอประชุมโรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูล อำเภอเมืองปัตตานีนะคะ นายวิทยาพานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็เป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคล และลงนามถวายพระพรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหาคม มหาราชินี โดยมีข้าราชการพ่อค้าประชาชนกลุ่มพลังมวลชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สามร้อย คน ขณะที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาก็ได้เปิดรับบริจาคโลหิตจากประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายเดชรัตน์สิมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยประชาชนชาวจังหวัดยะลาทั้งข้าราชการทหารตำรวจนักเรียนนักศึกษาประชาชนเป็นจำนวนมากเข้าร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้สำหรับโลหิตที่ได้รับบริจาคในวันนี้ก็คาดว่าจะได้โลหิตจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ซีซี นะคะ ก็จะมอบให้กับโรงพยาบาลยะลาเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่รวมทั้งผู้ประสบภัยทั่วไปที่ต้องการโลหิตด้วยค่ะ
ที่ชุมพรนะครับบริเวณหน้าตลาดสดถนนปรมินทรมรรคาอำเภอเมืองนายชาติชายอุทัยพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์ จักรยานชุมพรรวมใจผองไทยสุขภาพดี สิบสอง สิงหามหาราชินี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา เพื่อเฉลิมพระเกียรติและรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนชาวจังหวัดชุมพรมีกิจกรรมออกกำลังกายโดยใช้จักรยานและใช้จักรยานในวิถีชีวิตเพื่อลดค่าใช้จ่ายและเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงซึ่งได้รับความสนใจจากชมรมจักรยานนักเรียนเยาวชนและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า ห้าร้อย คน มาที่ภาคอีสานกันบ้างนะครับที่ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นายภุชงค์โพธิกุศไสยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพิธีถวายพระพรชัยมงคลและลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา โดยพิธีเริ่มต้นด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นำข้าราชการทหารตำรวจประชาชนลงนามถวายพระพรจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเจ้าหน้าที่อาราธนาศีลพระสงฆ์ให้ศีลและเปิดกรวยดอกไม้ถวายราชสักการะถวายพานพุ่มต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ กล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคมครับ
ค่ะขณะที่วัดอภิสิทธิ์ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามคณะสงฆ์ พุทธิสมาคมและยุวพุทธิสมาคม
มะยังภันเต วิสุงวิสุง รักข
จังหวัดมหาสารคามได้ร่วมกับเทศบาลเมืองมหาสารคามก็จัดโครงการสวดมนต์ในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะและจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายเป็นพระราชกุศล โครงการสวดมนต์ในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จังหวัดมหาสารคามโดยคณะสงฆ์พุทธิกสมาคมและยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดมหาสารคามร่วมกับเทศบาลเมืองมหาสารคามได้จัดขึ้นในทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์หมุนเวียนไปตามวัดต่างๆค่ะในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามและใกล้เคียงเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันฟังเทศน์ปฏิบัติธรรมตลอดเทศกาลเข้าพรรษาในขณะที่หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์นายบุญส่งเตชะมณีสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยข้าราชการพลังมวลชนทุกหมู่เหล่ากว่า ห้าร้อย คนร่วมกันประกอบพิธีถวายราชสดุดีถวายพานพุ่มและลงนามถวายพระพรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เช่นเดียวกับที่สนามหญ้าหน้าศาลากลางจังหวัดสุรินทร์นะครับนายนิรันดร์กัลยาณมิตรผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานประกอบพิธีทางศาสนากล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย <coughs> ขออภัยครับพร้อมกับนำข้าราชการประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์สามเณรหนึ่งร้อยยี่สิบรูปถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา ส่วนที่เชียงใหม่นะครับบริเวณข่วงประตูท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมกับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่หัวหน้าส่วนราชการตำรวจทหารข้าราชการพลเรือนนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าประชาชนร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรแปดสิบสามรูป จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนำข้าราชการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ่อค้าประชาชนองค์กรสาธารณกุศลร่วมพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลและถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา ปิดท้ายที่จังหวัดพะเยานะครับบริเวณถนนชายกว้านหน้าลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงามเมืองอำเภอเมืองนายชูชาติกีฬาแปงผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมกับข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนกว่าพันคนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน แปดสิบสาม รูปพร้อมทั้งปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกว่า สี่แสน ตัวลงสู่กว้านพะเยาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา สิบสอง สิงหาคมครับ
ขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยก็จัดงานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษามหาราชินีเช่นกันนะคะ นายประเสริฐ อัตนันท์รักษาการผู้ว่าการธนาคารอ่ะขออภัย รักษาการผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ หรือรฟท.ก็เป็นประธานพิธีเปิดงานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษามหาราชินีค่ะ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม เพื่อแสดงความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่สถานีรถไฟกรุงเทพได้บอกว่าภายในงานมีการนำพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่หาชมได้ยากมาจัดแสดงให้ประชาชนได้ชื่นชมด้วย โดยแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ คือภาพพระคู่บารมี พระราชกรณียกิจจำนวน แปดสิบสอง ภาพ ภาพแห่งรักเป็นภาพถ่ายฝีพระหัตถ์จัดแสดงจำนวน สิบสอง ภาพ และการจัดแสดงสวนแห่งรักของแม่ เป็นการจัดตกแต่งสวนสไตล์อังกฤษ โดยมีพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเป็นศูนย์กลางของสวน พร้อมกันนี้รักษาการผู้ว่าการรถไฟก็เป็นประธานในพิธีคล้องพวงมาลัย และปล่อยขบวนหัวรถจักรไอน้ำพิเศษกรุงเทพนครปฐมบริเวณชานชาลาที่ห้า ซึ่งการรถไฟได้นำ หัวรถหัวรถจักรไอน้ำที่ปลดระวางแล้วเนี่ยนะคะมา จัดเดินเป็นขบวนรถพิเศษนำเที่ยวในโอกาสพิเศษ ซึ่งจัดขึ้นเพียง สี่ ครั้งต่อปี คือวันพ่อแห่งชาติ วันปิยมหาราช วันสถาปนาการรถไฟ และวันแม่แห่งชาติ ซึ่งขบวนในวันนี้ก็จะนำนักท่องเที่ยวไปยัง ห้า เส้นทางด้วยกันค่ะ ได้แก่โรงเรียนช่างสิบหมู่ พระราชวังสนามจันทร์ คลองมหาสวัสดิ์ ตลาดน้ำอัมพวา และอุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยามค่ะ
ขณะที่บรรยากาศประชาชนนะครับหลังจากหยุดยาวในช่วงเทศกาลวันแม่กำลังทยอยเดินทางกลับกรุงเทพมหานครนะครับไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นกันเนื่องในโอกาสวันแม่ในการรถไฟแห่งประเทศไทยก็มีการจัดหัวรถจากไอน้ำสายท่องเที่ยวเส้นทางที่ มีก็คือกรุงเทพนครปฐมที่จะเปิดบริการเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์ให้ประชาชนหนึ่งขบวนออกเดินทางตั้งแต่ แปดนาฬิกาสิบห้านาทีและจะกลับเทียบชานชาลากรุงเทพเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อทำกิจกรรมจุดเทียนชัยถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีสำหรับวันนี้ก็ถือเป็นวันสุดท้ายของช่วงหยุดยาวเทศกาลวันแม่สี่วันบรรยากาศที่สถานีรถไฟหัวลำโพงก็คึกคักอย่างต่อเนื่องนะครับโดยมีพี่น้องประชาชนทยอยเดินทางกลับมาอย่างกรุงเทพตั้งแต่เมื่อวานนี้ มีผู้โดยสารขาเข้าประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คนและก็ยิ่งหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ จำนวนผู้โดยสารที่กลับมาอย่างกรุงเทพก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน นายเฉลียวไวยกันหานายสถานีกรุงเทพฝ่ายการเดินรถบอกว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เตรียมเพิ่มโบกี้โดยสารเต็มอัตราส่วนขบวนเลดี้โบกี้ก็มีผู้โดยสารเต็มเกือบทุกขบวนมีเพียงบางเที่ยวที่เหลือที่ว่าง หนึ่งถึงสอง ที่เท่านั้นขณะที่ได้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจรถไฟและพนักงานรักษาความสะอาดให้สอดคล้องกับจำนวนโบกี้รถไฟที่เพิ่มขึ้นพร้อมทั้งกำชับพนักงานประจำสถานีให้ตรวจตราความเรียบร้อยภายในสถานีอย่างเคร่งครัด ส่วนที่หมอชิดนะครับบรรยากาศที่สถานีขนส่งหมอชิดก็เริ่มคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว หลายคนบอกว่าวางแผนเดินทางกลับมากรุงเทพมหานครให้มาถึงช่วงเช้าเพราะว่ากลับไปเยี่ยมครอบครัวตั้งแต่หลายวันก่อนและต้องการหลีกเลี่ยงสภาพการจราจรที่ติดขัดบนทางหลวงประชาชนส่วนใหญ่บอกว่าดีใจที่ได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันโดยไม่ได้ออกไปเที่ยวนอกบ้านส่วนเรื่องราคาสินค้าบอกว่ามีเพียงดอกมะลิและพวงมาลัยเท่านั้นนะครับที่ราคาปรับเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดเหตุอาคารก่อสร้าง หก ชั้น ยูเพสคอนโด ถนนรังสิตปทุมธานีคลองหกถล่มนะคะ เมื่อช่วงเย็นวานนี้ เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการวางแผนเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ภายในอาคารอย่างต่อเนื่องค่ะ ขณะที่มีรายงานว่ามีแรงงานไทยและแรงงานต่างด้าวอยู่ในที่เกิดเหตุทั้งหมดจำนวน สามสิบสาม ราย จำนวนนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน ยี่สิบสี่ ราย เสียชีวิตไปแล้ว สาม รายส่วนผู้ที่ติดอยู่ภายใต้ซากอาคารดังกล่าว จนถึงขณะนี้ยังมีสัญญาณชีพตอบรับอยู่เพียงแค่หนึ่งรายเท่านั้น เมื่อช่วงสายของวันนี้หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ณ อยุธยาปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีตัวแทนคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.พร้อมด้วยพันเอกพันลบเฟื่องฟูผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สองและคณะเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยมอบหมายเจ้าหน้าที่ทหารจากหน่วยทหารพัฒนา เจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะก็เข้าไปสนที่กำลัง กว่า ห้าร้อย นายช่วยกันค้นหาผู้รอดชีวิตและดำเนินการกู้ซากอาคารอย่างเต็มที่ขณะที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยระบุว่าหลังจากเดินทางเข้าไปตรวจสอบพื้นที่อาคารก็พบว่าโครงสร้างอาคารรับน้ำหนักจากชั้นบนไม่ไหวเพราะตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่าอาคารแห่งนี้ไม่มีคานที่มีความแข็งแรงมาก่อสร้างทางวิศวกรได้ใช้สลิงขึงและหล่อปูนเป็นแบบเท่านั้นนะคะซึ่งวัสดุในการก่อสร้างอาจจะไม่ได้มาตรฐานและมีการเร่งรัดการก่อสร้างให้เสร็จเร็วเกินไปซึ่งทางวิศวกรรมสถานก็ได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานมาเก็บหาวัสดุจำพวกสลิงโครงสร้างต่างๆมาทำการพิสูจน์ต่อไปค่ะ
ไปติดตามเหตุสืบเนื่องจากเพลิงไหม้ห้องแถวไม้ย่านตลาดเก่าข้างสถานีรถไฟรือเสาะจังหวัดนราธิวาสนะครับที่ เกิดเหตุขึ้นเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาก็เป็นเหตุทำให้บ้านเรือนของประชาชนร้านขายอาหารร้านขายของชำถูกเพลิงไหม้เสียหายไปสิบหกหลังล่าสุดนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสคุณณัฐพงศ์สิริชนะพร้อมกับรองผู้ว่าคุณสิทธิชัยศักดานางธัญลักษณ์สิริชนะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนายมาหามะฟีสกรีวาแมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนราธิวาสและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็เดินทางไปพบปะกับผู้ที่ได้รับผลกระทบ โดยได้มีการมอบถุงยางชีพจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและสภากาชาดไทยพร้อมทั้งมอบเงินช่วยเหลือจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดครัวเรือนละสี่ร้อย ขออภัยครับ สี่พัน บาทเพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนเป็นการเบื้องต้น คุณณัฐพงศ์ผู้ว่านราธิวาสก็ได้ชี้แจงแนวทางให้ความช่วยเหลือนะครับบอกว่าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะมอบเงินช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์ที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกำหนดในส่วนของเงินก็จะพิจารณาตามผลประเมินความเสียหายครัวเรือนละไม่เกิน สามหมื่น บาทซึ่งก็ได้มอบให้ ทางเทศบาลตำบลรือเสาะประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วย้ำให้ดำเนินการเป็นการเร่งด่วนโดยคาดว่าจะใช้เวลาดำเนินการและก็มอบเงินช่วยเหลือได้ภายในหนึ่งสัปดาห์นอกจากนี้ยังได้มอบหมายให้กับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้าไปดูแลผู้ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะการมอบทุนการศึกษานะครับเพื่อไม่ให้กระทบกับการเรียนของเยาวชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ครับ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์อื่นค่ะ
ครับ